มาและอียานก็ไปสนับสนุน fake news พวกนี้เป็นมิจฉาชีพกะจะเปิดรับบริจาค คุณจะรับผิดชอบคำพูดของคุณยังไงคะ
ค่ะ
จันสีบอกหน่อย
ค่ะ ป้ายานคงไม่รู้เรื่องของการทำของพวกเราแล้วนะคะ ว่าพวกเราเริ่มโพสต์ชุมชนตั้งแต่วันไหน นะคะเคสของข่าวป่าช่างแม่งเนี่ยเป็นเคสที่สังคมนะคะได้รับนะคะได้รับผลประโยชน์เยอะได้รับเรื่องราวตรงนี้เยอะนะคะได้รับประโยชน์เยอะไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งจะเอาแชทมาเปิดให้คุณแค่3บรรทัดแล้วคุณไปนั่งร้องไห้จนผัวคุณบอกว่าเป็นอะไรแล้วคุณก็ไปไว้อะไรป่าช่างแม่ง นะไม่ใช่มานั่งไลฟ์สดบอก FC ป่าช่างแม่งตายแล้วป่าช่างแม่งตายแล้วนี่ผัวฉันถามว่าทำไมฉันนั่งร้องไห้อยู่ว่าฉันคิดว่าผัวป่าช่างแม่งตายแล้วพอคนถามว่าป่าตายจริงหรือ นะสังคมสงสัยสิป่าตายจริงหรือแล้วป่าตายยังไงแล้วป่าตายที่ไหนแล้วป่าชื่ออะไรไม่รู้ ไม่รู้ป่าชื่ออะไรตายที่ไหนไม่รู้ นะคะนี่คือสังคมเขาไม่เชื่อไง สุดท้ายฝั่งของพอตก็ต้องเอาใครไปคะทุกคนต้องเอาพี่ยูโรเอาตัวแทนหมู่บ้านที่สีบอก และทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่องจันสีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไม่ว่าช่องพี่อ้วนไม่ว่าจะเป็นแม้แต่ FC ที่มีความสามารถที่จะหาข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ ไม่ใช่ปล่อยข่าวมาลอยๆแล้วนั่งร้องไห้ให้ FC แล้วก็บอกว่า FC เขาตายแล้วจริงๆก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าจะเป็นกลุ่มเนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มนิทานในซอนะคะก็ขึ้นมา โพสต์ว่า RIP ป่าช่างแม่งแล้วก็ส่งต่อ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 กันไปจนเป็นเรื่องราวของคอนเทนต์ถูกไหมนะคะไอ้บ้างที่เชื่อก็คือเชื่อก็พอถ้าไปดูคลิปก็จะมีแค่อะไรนะคะแค่แชทแชทแชทอยู่แค่เนี้ยค่ะมีแค่แชทอยู่แค่เนี้ยนะคะที่เอามาโชว์ให้กับ FC แล้วก็ประกาศกันไปแล้วไป RIP กันหมดเลยนะคะ ทีเนี้ยอย่างพวกเราเนี่ยถ้าเราไม่ได้เห็นกับตาไม่ได้อะไรจากสัมผัสจริงๆเนี่ย พวกเราจะไปเชื่อกันเลยไหม นะคะ ทีเนี้ยทุกคน ถ้าป่าช่างแม่งเนี่ย คือเขาอาจจะหายไปในโลกโซเชียลเพราะเขาอาจจะเบื่อ หลายสิ่งหลายอย่างเพราะหลังๆเขาดราม่าของฝั่งเขาค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมดราม่ามันเยอะดราม่าปลากระป๋องวันวันหนึ่งเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะอะไรเงี้ยหายไปก็เหมือนกับ FC หลายๆคนที่หายไปจู่ๆไม่รู้ว่าใครเอาแชทมาแค่เนี้ยแชทมาแค่เนี้ยคาดว่า <laughs> คือทุกคนต้องเข้าใจว่าป่าเนี่ยอยู่เยอรมันนะป่าอยู่เยอรมันนะทำงานอยู่ประเทศเยอรมันเนาะอยู่สตุตการ์ด ซึ่งเมืองเนี้ย คนไทยเยอะ นะคะคนไทยเยอะเราต้องใช้ตรรกะที่เราอยู่เมืองนอกก่อนนะคะ คือคนที่ทำงานในเยอรมันได้จนระยะยาวอย่างนี้นะคะเขาก็ต้องมีเงินเกษียณเงินบำเหน็จบำนาญของเขานะคะเงินบำเหน็จบำนาญของเขาถูกไหม แล้วคนที่เสียชีวิตในต่างประเทศขนาดนี้นะคะทุกคนถ้าสมมุติว่าเขาก็จะมีกลุ่มของคนไทยในเยอรมันกลุ่มคนนวดในเยอรมันอะไรเงี้ยนะคะกลุ่มคนที่คือคนไทยในเยอรมันน่ะ นะเขาก็ต้องมีการแจ้งข่าวนะคะแจ้งข่าวในกลุ่มในเพจของเขาหรือในเพื่อนฝูงของเขาเพราะว่าคนไทยในประเทศเยอรมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะสีคิดว่ามันคงไม่มาแค่แชทแค่นี้หรอกค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามีใครก็ตามที่เสียชีวิตอยู่เสียชีวิตปุ๊บเนี่ยนะคะในต่างประเทศในประเทศเยอรมันปุ๊บเนี่ยนะคะก็ต้องมีการคุยกันในกลุ่มของกลุ่มคนเหล่านั้นอาชีพเหล่านั้นหรือแม้แต่คนไทยด้วยกันเนี่ยค่ะว่าเฮ้ยเราจะไปทำบำเพ็ญกุศลที่วัดไหน ก็ต้องมีการนัดกันต้องมีการคุยกันเอาเป็นนะคะเป็นเรื่องของ คือเป็นเรื่องอะค่ะทุกคนสามารถจับต้องได้อะค่ะนะคะเขาก็ต้องมีการคุยกันทีเนี้ยสีมองแล้วว่า นะคะ เมื่อมีการเล่นคอนเทนต์อย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรจะระมัดระวังและพึงระลึกเสมอว่า เรื่องราวเหล่านี้มันไม่ได้เกิดครั้งนี้ครั้งแรก สมัยก่อนไอซอก็ตายมาแล้วนะคะอย่าลืมนะคะว่าสมัยก่อนไอซอก็ตายมาแล้วก่อนที่พวกคุณจะไปช่วยใครนะคะ พวกคุณต้องคิดดีๆ คนที่อยู่เมืองนอกนะคะเขาเสียชีวิตเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดรับบริจาค ตั้งข้อสังเกตนะคะตั้งข้อสังเกตนะ ระวังนะคะอาจจะมีการ ตามหากันหลังบ้านไปเปิดรับบริจาคช่วยเหลือกันหลังบ้านระวังนะคะสียืนยันว่านะคะถ้าคนไทยเสียชีวิตในเมืองนอก คุณได้รับเงิน หลายล้านค่ะ ดังนั้นสีไม่เชื่อนะคะพวกเราก็ไม่เชื่อนะจุดนี้นะคะหลายล้านนะเพราะว่าเขาทำงานที่นี่เขาจ่ายภาษีที่นี่เท่าไหร่แล้วฉันเคยได้ยินป่าเคยพูดเข้าใจนะคะว่าเขาเสียภาษีเยอะ ทีนี้ระวังนะคะคอนเทนต์พวกนี้ ถ้ามีการถามว่ามีการช่วยเหลือครอบครัวของป่าช่างแม่งที่เมืองไทยหรืออะไรก็ตามเนี่ยพวกคุณต้องพึงระลึกและมีสติอยู่เสมอว่า ไม่ใช่ละนะคะไม่ใช่ละ นะคะ ประเทศเยอรมันนะจ๊ะ ประเทศเยอรมันนะไม่ใช่ประเทศลาวนะจ๊ะ แล้วกลุ่มคนที่ออกมาเสนอข่าวนี้ กลับไม่ใช่ฝั่งพอตอนะจ๊ะ กลับเป็นฝั่งของใครคะกลับเป็นฝั่งนิทานนายซอระวังนะคะหน้าช่องนี่โอ้โหเป็นผู้ที่สงสารป๋าอย่างงุ้นป๋าอย่างนี้อันนี้หยิบชีวิตป๋ามาเล่นละค่ะ นะหยิบชีวิตป๋าเขาอาจจะ ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมช่วงซัมเมอร์ป๋ามีเพื่อนฝูงเป็นกระเทยเป็นอะไรเขาอาจจะไปท่องเที่ยวของเขามีความสุขปล่อยอารมณ์ไปบ้างนะคะปล่อยอารมณ์ไปตาม คือคนเรามันก็ต้องมีความสุขในชีวิตของตัวเองนะคะแต่กลับมีคนกลุ่มหนึ่งเอาแชทแค่นี้แล้วมาให้ FC ดูว่าป๋าเสียชีวิตแล้วเงี้ยค่ะ นะคะ ระวังจะมีการเปิดรับบริจาคนะจ๊ะทุกคน เวลาใครสักคนหนึ่งมีคดีเนี่ย ถ้าทุกคนจำเหตุการณ์ในอดีตได้เนี่ยนะคะ มันมีมาแล้วนะ มันมีมาแล้วนะ ที่ใครบอกว่าใครเป็นเส้นเลือดรถล้มนะฮะรถล้มแล้วต้องผ่าตัดสมองนะคะ รถล้มแล้วก็ผ่าตัดสมองจำได้ไหมคะ แล้วก็มีการโอนเงินไปช่วยกันนะคะโอนเงินไปช่วยกันนู่นนี่นั่นตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม นะคะ ระวังนะคะ แล้วทีเนี้ยตอนนี้มาเรื่องของป่าช่างแม่งนะคะถูกไหมคะคุณตั้มป่าช่างแม่งเนี่ย เพราะว่า ระวังการเปิดรับบริจาคช่วยครอบครัวป่าช่างแม่งหลังบ้านอันนี้ก็ฝากช่างตั้มด้วยนะคะ อย่าให้ใครมาหลอกลวงเอาเงินในกระเป๋าของคุณแล้วอ้างว่าไปช่วยป่าช่างแม่งครอบครัวของป่าช่างแม่ง
เพราะเขาเคยแสวงหาผลประโยชน์กับพี่แรมมี่มาก่อนนะคะคือคนที่จะคิดเป็นอย่างนี้ได้นะคะทุกคน คนที่จะคิดว่าคนนั้นคนนี้มาแสวงหาผลประโยชน์กับคนนั้นคนนี้แสดงว่าคนคนนั้นเคยแสวงหาผลประโยชน์กับเขามาก่อนถูกต้องไหมคะเพื่อนๆ
แล้วทีเนี้ยตอนนี้มาเรื่องของป่าช่างแม่งนะคะถูกไหมคะคุณตั้มป่าช่างแม่งเนี่ย เพราะว่า ระวังการเปิดรับบริจาคช่วยครอบครัวป่าช่างแม่งหลังบ้านอันนี้ก็ฝากช่างตั้มด้วยนะคะ อย่าให้ใครมาหลอกลวงเอาเงินในกระเป๋าของคุณแล้วอ้างว่าไปช่วยป่าช่างแม่งครอบครัวของป่าช่างแม่ง
เพราะเขาเคยแสวงหาผลประโยชน์กับพี่แรมมี่มาก่อนนะคะคือคนที่จะคิดเป็นอย่างนี้ได้นะคะทุกคน คนที่จะคิดว่าคนนั้นคนนี้มาแสวงหาผลประโยชน์กับคนนั้นคนนี้แสดงว่าคนคนนั้นเคยแสวงหาผลประโยชน์กับเขามาก่อนถูกต้องไหมคะเพื่อนๆ